พร้อม อ่ะ นะจากไมโครโปรเซสเซอร์ สี่ บิต นะครับ จนวันนี้เป็น หกสิบสี่ บิต และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต สองร้อยห้าสิบหก บิต นะครับ ข้างในมันคืออะไร ข้างในมันก็คือ full adder นะครับ ข้างในของ เอ แอล ยู ขนาดกี่บิตก็แล้วแต่ มันคือ full adder ที่พวกคุณเรียนนะครับ มันบวกทีละตัว ทีละคู่ ทีละคู่ใช่ไหม แล้วก็มี carry ใช่ไหมอ่าหลักการเหมือนเดิม แต่มันซับซ้อนขึ้น มันเก่งขึ้น เพราะมันมีวิศวกร มีนักคอมพิวเตอร์ มีนักออกแบบวงจรนะครับ จากทั่วโลกมารุมมาตุ้มแข่งกันทำ เข้าใจไหมจนทำให้วงจรบวกเลขเนี่ย มันเร็วเร็วมาก วงจรคูณเลขก็เร็วมากนะครับ จนคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว คุณแค่บอก เอฟ พี จี เอ ว่าขอวงจร adder มาหนึ่งตัว เดี๋ยวมันก็โยนตุ้มตุ๊บใส่ลงไป ไม่ต้องไปออกแบบ เข้าใจไหม เอฟ พี จี เอ ที่พวกคุณเรียนเนี่ย ยี่ห้อ Xilinx ใช่ไหมอ่า มันมีวงจร adder เรียบร้อยแล้ว คุณไม่ต้องออกแบบนะครับ แค่คุณเข้าใจพื้นฐานของมันก็พอนะอ่ะคราวนี้ ในภาษาสูงที่ผมพูดไปแล้วนะครับ มันจัดเก็บข้อมูลลงในหน่วยความจำอย่างไรนะครับ ถ้าผมประกาศ char x เท่ากับตัวอักษรอะไรครับ ตัวอักษรดาวอันนี้นะ มันคือในในมันในสมองของคุณอาจจะเพิ่งรู้ว่ามันคือตัวเลข สอง เอ ศูนย์ เอ็กซ์ หมายถึงฐาน สิบหก โอเคไหมมันคือ สอง เอ ฐาน สิบหก มันคือเท่าไหร่ฐาน สิบ ครับ สอง เอ สองคูณสิบหก ได้ สามสิบสอง บวก A ก็คือ สิบ เท่ากับ สี่สิบสอง ฐาน สิบ นี่คือรหัสอะไร นี่คือรหัส ASCII ของตัวอักษรดาว โอเคไหมอ่ะ คราวนี้เอาใหม่ ผมประกาศตัวแปร y เท่ากับ unsigned short เท่ากับ สี่สิบสอง ฐาน สิบ เหมือนเดิมเลย y ก็จะเท่ากับ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ สอง a ก็คือ สี่สิบสอง ฐานสิบเหมือนกัน โอเคไหม เหมือนเดิม สี่สิบสอง เท่ากับ z unsigned int แต่ในคอมพิวเตอร์ มันไม่ได้เก็บแค่ สอง เอ มันต้องเก็บอะไรด้วย มันต้องเก็บศูนย์ที่นำหน้ามันด้วย นึกภาพออกไหมครับ วันนี้พวกคุณพกเงินมา ศูนย์ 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 สิบ บาท นึกภาพออกไหมมีใครพูดแบบนี้ไหมครับในมนุษย์ ในชีวิตประจำวันวันนี้ผมพกเงินมา ศูนย์ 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 สิบ บาท ไม่มี แต่ถ้าในคอมพิวเตอร์คุณต้องบอกว่า ตัวแปรตัวนี้เท่ากับ ศูนย์ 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 ไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบสอง บิต มีใครพูดแบบนี้ไหมใน ในชีวิตจริงไม่มีเราจึงใช้เลข ฐานสิบหกมาพูดแทน พอจะนึกภาพออกนะซึ่งมันก็จะตรงกับ ตัวแปร z ตัวนี้ เห็นไหมว่า เห็นไหมว่า เลขตรงนี้คือฐานสองฐานสองฐานสอง แล้วก็ฐานสอง นะครับตรงนี้คือ สองฐานสิบหก ตรงนี้คือ A ฐานสิบหก ตรงนี้คือ ศูนย์ ศูนย์ฐานสิบหก ศูนย์ ศูนย์ฐานสิบหก ศูนย์ ศูนย์ ฐานสิบหก เพราะฉะนั้นมันคือ ศูนย์ ศูนย์ฐานสิบหก ศูนย์ ศูนย์ฐานสิบหก ศูนย์ ศูนย์ฐานสิบหกและ สอง เอ ฐานสิบหก เห็นภาพไหมครับ ถ้าบิตใดบิตหนึ่งในนี้มันเปลี่ยน ค่าของตัวแปร z มันยังจะเป็นสี่สิบสองฐานสิบอีกไหม ถ้าบิตศูนย์เปลี่ยนเป็นหนึ่งค่าในนี้จะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนจะไม่ใช่สี่สิบสองแล้ว เข้าใจไหมครับ แต่ในชีวิตประจำวันคุณบอกว่า z เท่ากับสี่สิบสองฐานสิบ เห็นภาพไหมคุณละคุณ ignore บิตที่เป็นศูนย์ข้างหน้า นึกภาพออกนะคุณ ignore บิตที่เป็นศูนย์ข้างหน้าแต่ในความเป็นจริงในฮาร์ดแวร์ศูนย์ข้างหน้าต้อง ต้องมี เข้าใจนะศูนย์ข้างหน้าต้องมี นะครับ พร้อมไหมผมจะไปต่อแล้วนะ อ่ะ ถ้าผมประกาศ A ให้เป็นตัวแปรชนิด float เท่ากับ สี่สิบสองจุดศูนย์ ฐานสิบ พวกคุณบอกมัน สี่สิบสอง เท่ากันไหม ถ้าเป็นมนุษย์คิด มันก็คือ สี่สิบสอง เท่ากัน ฐานสิบเหมือนกัน แล้วทำไมต้องแยก float แยก int ภาษา Python แยกไหม แยก float กับ int ไหม แทบจะไม่แยกแล้วใช่ไหม คุณประกาศตัวเลขเข้าไปเนี่ย มันแทบจะเป็น float ทุกตัวตำแหน่งใช่ไหม อ่า แต่ถ้าเป็นภาษา C C plus plus Java แยกไหมครับ แยก นะงั้นเราไม่ได้มาเรียนของที่มันโบราณนะ เราเรียนของที่มันเข้าใกล้ฮาร์ดแวร์จริงๆ เข้าใจไหมครับ นะ เพราะถ้าคุณเรียนภาษา Python ตลอดชีวิตนี้ต่อไป คุณก็จะไม่มีทางรู้เรื่องฮาร์ดแวร์ คุณต้องเรียนอะไรที่ลงมาข้างล่างบ้าง คุณถึงจะไปข้างบนต่อได้ เข้าใจไหมจ๊ะ อ่า ดูนะ แต่ในมาตรฐานของเลขทศนิยม ไอ ทริปเปิล อี เจ็ดห้าสี่ ซึ่งเป็นมาตรฐานของตัวแปรชนิด float เนี่ย เขาจะเก็บตัวเลข สี่สองสองแปดศูนย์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  โอเคไหม เขาจะเก็บตัวเลข สี่สองสองแปดศูนย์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  ซึ่งมันไปเรียงตัวอยู่ในหน่วยความจำได้แบบนี้ ตรงนี้ก็คือ สี่ ตรงนี้ก็คือ สอง ตรงนี้ก็คือ สอง ตรงนี้ก็คือ แปด เห็นไหมครับ ศูนย์ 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 เราจะมาเรียนว่าทำไมเลขที่เป็น float จึงต้องจัดเก็บแบบนี้ เราจะเรียนว่าทำไมมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะในคอมพิวเตอร์มันต้องทำตามมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี เจ็ดห้าสี่ ภาษา Python ที่พวกคุณเขียน มันเป็นตัวแปรชนิด float เป็น ไอ ทริปเปิล อี เจ็ดห้าสี่ โอเคไหม แล้วมันมีข้อจำกัดอย่างไร ทำไมเราถึงต้องสนใจมัน โอเคไหม มันมีข้อจำกัดอะไร มันมีการคำนวณอย่างไร ทำไมเราถึงต้องเรียนมันนะครับ โอเค